สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนค้ออำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอโนนคูณนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นแหล่งที่เจริญที่สุดของอำเภอโนนคูณเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้ มีร้านค้านะครับ เขาเรียกว่าบ้านโนนค้อนะครับ หรือว่าแยกน่าจะเป็นแยกโนนค้อนั่นเองนะครับ ถ้าจะเข้าไปตัวหน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูณจะต้อง เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ ขวามือตรงบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเลี้ยวขวาเข้าไป แต่ความเจริญจะมากระจุกอยู่บริเวณข้างนอกนะครับ ตรงบ้านโนนค้อนี่เองนะครับ นี่นะครับ ผมจะไม่พาเข้าไปที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ เพราะว่า ฝั่งทางด้านโน้นไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เป็นศูนย์ราชการแค่นั้นเองนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของอำเภอโนนคูณนะครับอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ บ้านโนนค้อนั่นเองนะครับ บ้านโนนค้อหรือว่าแยกโนนค้อ ถ้าเราจะเข้าไปอำเภอโนนคูณนะครับ เราจะต้องเลี้ยวเข้าไปนะครับโรงพยาบาลก็ เข้าไปข้างในนั่นเอง ตรงนี้ถือว่าเจริญทีเดียวครับโนนคูณตรงนี้นะครับ มีตลาดโนนคูณนะครับ โครงการบ้านตลาดโนนคูณนะครับ ตรงนี้ มีปั๊มพีทีนะครับอยู่ข้างนอก อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นบ้านโนนค้อตำบลโนนค้อนะครับ บริเวณของ ความเจริญบริเวณของย่านธุรกิจนะครับ อย่างเช่น7-Eleven นะครับ ก็มีตรงแยกโนนค้อนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ